ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Get Up Rubik นะฮะก็ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะฮะวันที่ผมอัดคลิปก็เป็นวันพฤหัสนะฮะก็ผมได้ moyu WRM v สิบ มาแล้วนะครับ ก็เป็น ยี่สิบ magnet ball core นะครับ มีแม่เหล็กอยู่ข้างใน ยี่สิบ อันนะครับ จะเป็นแกนกลางของมันนะฮะ รุ่นนะฮะ รุ่นที่ผมซื้อมา ใช่ ซึ่งกล่องเนี่ยสวยมากนะเราไม่รอช้าเราเปิดกันเลยนะฮะ ปึ๊บ ไม่ฮี่ไง คือผมแกะมาก่อนแล้วนะฮะ เอามาเป็นการ test ผมก็ได้มาสองสามสัปดาห์แล้วล่ะ แต่เป็นที่ยังไม่อัดคลิปเพราะว่าส่วนเรียนด้วย ก็ส่วนของแบบการทดลอง rubik นะว่ามันดีหรือเปล่า ส่วน accessory box เนี่ย อันนี้ผมเสียดายนะ moyu ไม่มีถุงผ้า คือถ้าเวลาผมพกออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะใช้ถุงผ้านะ rubik นี่มีแค่นี้นะฮะข้างใน แล้วก็อันนี้เป็นพวกดีไซเนอร์มั้งครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เชียงดูมั้งจำเจ็บจีได้ แล้วก็คู่มือวิธีการใช้ เจ้าที่ปรับนะฮะ ซึ่ง ผมก็ได้ปรับเจ้า rubik นี้ไปแล้วนะฮะ ให้ feeling มันดูดูดีขึ้น เดี๋ยวจะมาลงรายละเอียดอีกทีนะครับ อันนี้ก็คู่มือนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่า คู่มือมันใหญ่มากนะฮะ แล้วก็เก็บยากเช่นกัน ซึ่งผมขอไม่อยาก <laughs> ขอไม่เปิดนะฮะ คู่มือ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเก็บยากมาก ในรูปร่างมันแบบนี้ เราจะเอาเอ่อในส่วนของที่ปรับออกมาก่อนนะฮะ นี่ซึ่งนี่ก็จะเป็นตัว rubik นะฮะ แล้วก็จะแถมขาตั้งมาให้ด้วยนะฮะ ซึ่ง เราก็จะเก็บกล่องนะฮะ แต่เอาจริงผมก็งงนะทำไมขาตั้งไม่เป็นรูป moyu ขนาดเอ่อที่ผมซื้อมาของสามหก i carry มันจะเป็นรูป moyu ใช่ ซึ่งมันเป็นของแกน อันนี้ผมก็งงเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ดูสวยอีกแบบหนึ่ง ซึ่งวิธีการเปิด กล่องอะตอนแรกผมก็งงเหมือนกันนะ มันเปิดยังไง มันเปิดดึงออกมาเลย นี่กดกดนิดหน่อย กดเล็กน้อย ดึงออกมาเลย อันนี้จะเป็นผิว ยู วี นะครับ ยู วี coated โอ้ ลื่นจนทำสูตรผิดเลยทีเดียว โอเค ซึ่ง ตอนนี้เราก็มาอยู่ในการไข ที่ปรับวิธีการใช้ นะฮะ ซึ่งก็ต้องถอด center cap มันออกมาก่อน มันถอดยากนะ นี่ นะ ก็จะมีเป็นเฟืองข้างล่างนะฮะ ถ้าเราหมุน แบบ ตามเข็มนาฬิกาก็จะเป็นการปรับเฟืองข้างล่าง ก็จะเป็นความแน่นของลูก ปรับ เอ่อ ปรับแบบทวนเข็มนะ ก็จะเป็นเนี่ยทวนเข็มนะฮะ ก็จะเป็น feeling นะฮะ อ่า ซึ่งถือว่าสวยเลยนะ ข้างใน โอเค ในส่วนของที่ปรับก็ จริงๆน่าจะมีอีกนะ ไอ้ฝา ฝาตรงเนี้ย <laughs> เพิ่งเก็บไป แต่ผมไม่รู้ใช้ยังไงนะสิ ผมก็ไม่ได้อ่านคู่มือด้วย รวมๆนะผมขออธิบายเรื่องที่มันมี แง่งๆออกมาสองอันตรงนี้ นะ โอเค แล้วก็เราจะมาดู ว่าคือมันเฉียด สถิติ แบบสถิติผมนี่แบบโหมันเฉียดมากอะถ้าผมเล่น เล่นดีอีกหน่อยน่าจะทำลายสถิติตัวเองได้เลยก็ยี่สิบเอ็ดวินะฮะ ซึ่ง เราจะมาเล่นกันนะฮะ อ่ะเราไม่พูดมาก เราไปดูกันเลย โอ้ยเสียงรบกวนด้วยนะ นี่แล้วถ้าเราวางขาตั้งก็จะประมาณนี้ แล้วผมก็ลืมบอก <laughs> ลูกนี้มี auto aligning ด้วยนะ หรือ auto home นะของ moyu นี่ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว แป๊บนึง นี่นะ มีดูดกลับด้วยนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าทำไมบางด้านมันใช้ไม่ได้ หรือผมกะน้ำหนักไม่ดี ใช้ได้ แล้วก็ corner cutting คือตอนแรกที่ออกจากกล่องมาผมรู้สึกว่ามันดีเลยนะ corner cutting แต่หลังๆตอนที่ใช้มารู้สึกว่ามัน เริ่มไม่เริ่มแบบไม่ค่อยสกัด สกัดแบบอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร มันเริ่มใช้ไม่ค่อยได้ auto aligning อะ อย่างเงี้ย เนี่ยมันจะจะมีแบบบล็อกบล็อกกี้นิดหน่อยอะ คือมีความแข็งนิดหน่อยอะ คือน้ำหนักผมว่าผมกดแรงแล้วนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนหลังจากที่ผมปรับปรับ feeling ข้างในข้างข้างในผมรู้สึกว่ามันจะมี ความ แข็งนะฮะ ความแข็งแต่ลูกเบา ใช่ ผมสัมผัสอยู่ ความแข็งแต่ลูกเบานะฮะ อันนี้คือ feeling หลังจากตอนที่ผมปรับแล้วนะ ส่วน feeling ตอนแรกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ตอนนี้เราก็มั่วๆก่อนนะฮะ โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ ยี่สิบเก้าวินะฮะ ก็ เดี๋ยวนี้ผมเล่นไม่ค่อยเกินสี่สิบวิเท่าไหร่ อยู่ประมาณราวๆสามสิบวินะฮะ สามสิบวิถึงสามสิบห้านะฮะ ใช่ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะจะเป็นการเล่นรัวๆนะ นี่ เอาผมบอกก่อนนะฮะ เราจะมา แงะข้างในดู เนี่ยข้างในก็จะเป็น เดี๋ยวดิ ทำไมมีเส้นอะไรอย่าง ข้างในก็จะเป็นลูกบอลนะฮะ เอ๊ะแป๊บนึงผมแกะออกมาดูก่อน เส้นอะไรเนี่ย ทุกคนเห็นไหมผมโฟกัส ไม่กล้องไม่โฟกัสให้อะ ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นเส้นอะไรนะ กล้องไม่โฟกัสให้ อ่ะ ชิ้น edge กับชิ้น corner นะฮะ ก็จะมีแม่เหล็กเหมือนกันเลยนะ อันนี้ชิ้น corner นะฮะ อันนี้ก็ชิ้น edge ใช่ ข้างในก็ลูกบอล เห็นได้ชัดว่ามีแม่เหล็กนะ เอ้ย หล่น หล่น โอเค อืม คือเห็นได้ชัดเลยนะว่ามีแม่เหล็กนะฮะ แต่ตอนตอนแรกผมแกะมาดู รู้สึกว่าจะไม่มี พวกรอยเส้นแปลกๆนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเนี่ยเนี่ยมันเกิดเพราะอะไรนะ แต่ทำไม กล้องไม่โฟกัสให้ ไหนทุกคนอาจจะเห็นเป็นรอยเส้นนะฮะ เนี่ยเห็นไหม เป็นรอยเส้นแดงๆนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดจากอะไร เนี่ยผมปัดมาแล้วอาจจะเป็นเศษฝุ่นก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อกลับแป๊บนึงนะ ก็ต่อ ง่ายๆนะฮะ ที่ผมเคยสอนไปสามารถไปดูได้นะฮะ นี่ออกกัน โอเค ครับ อ่ะโอเค แล้วก็ต่อกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นอีกรอบนึงให้ทุกคนดูนะฮะ แล้วก็จะปิดคลิปนะฮะ ดูคือ feeling แบบตอนผมบิดมันมันกรอบมากแบบกรอบจัด เสียงไม่ได้นุ่มเหมือน X-Man Tornado แต่ผมก็รู้สึกมันมันบิดมันดีนะ ถ้าเสียงกรอบอะ เอ๊ะแฟก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอจะไปไม่ไปทั้งดุนเลย โหมันทำทำคอร์สกี่วิน่ะ ยี่สิบเจ็ดวินะฮะตอนแรกคอร์สนี่ดูแปลกๆไปหน่อยนะ คอร์สลักษณะผมบิดแบบนี้ไม่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะผมวางแผนออกมาแล้วผมก็ทำไม่ค่อยถูกนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราปิดคลิปกันก่อนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะคลิปต่อไปนะก็จะเป็นคลิปรีวิวสาม อาร์ เอส นะฮะก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกัน